เออ เฮ้ยแก สนใจมาลุก มาแข่งขัน ขันการต่อสู้ไหมล่ะ ตามฉันมาสิ อะไรกันโอ้ย นี่ ที่แก ทำไมมาชวนแบบนี้ล่ะ โอ้ จะได้หน่อยจ้า เน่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  กา เฮ้ยฉันมันอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ นั่นใครน่ะ เออนั่นมันเออใครเนี่ย เออเออแกเจอนี่หน่อยสุดประหลาดของฉันนี่นะ มีปืนอยู่นี่นะจิบ นี่มันใครเอามาวางเลยเฮ้ยเดี๋ยว จ้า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  จ้า ไม่ตายเลย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย วะเนี่ย นี่ฉันจะให้ของกับแกเอานี่ไปเดี๋ยว เอออะไรเนี่ยมันแกให้ฉันเหรออ๋ออ๋อดูนี่นะ ตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนายทำอะไรน่ะ ไอ้ตัวบ้าอะไรเนี่ย รีบวิ่งละ เจอนี่หน่อย ปืน เอานี่ไปอีกเอาตัวอะไรไปอีกอะ นี่เหรอ โอ้ยวิ่งเร็วเหลือเกิน ตายอยู่แล้ว เออตายซะอะไรตายเหรอไม่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแค่ทำให้มันสูสีแค่นั้นแหละ อีแกส่งตัวอะไรไปอีกเอานี่ไป โอ้โห อย่างนี้ก็ดีสิ เออ เออ โอ๊ยแกกลายเป็นหุ่นยนต์เหรอ เฮ้ย ไป ไม่หุ่นยนต์ผ่านเจอ ทนทนไม่ไหวแล้วนะ โอ้นี่แกกินอะไรเข้าไปเนี่ย เออ แกกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย สู้กับแก เออเอออย่า ยังจะลีล้างสองอีก เนี่ย นี่นะแก เธอเป็นไง แก ฉันจะ แกทำอะไรน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะแกจะ จืม นี่แกกลายเป็นตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่แกกลาย กับกับกับนี่แน่ เจอเจอเจอ เจอเจอได้ไม่ตื่นนะ สู้แทบไม่ได้เลยเหรอ ไม่กันละเนี่ย อีต้องใช้เครื่องนี้ ตีสเล่า อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนโอ้อยู่นี่ไง ทำไมมันน่าเกลียดกันได้ เออเออเออ